นานมาแล้ว ในหมู่บ้านอันเงียบสงบที่ตั้งอยู่ริมป่าทึบ ซึ่งผู้คนยังคงยึดมั่นในความเชื่อโบราณและพิธีกรรมลึกลับ เรื่องราวของฝังรูปฝังรอยไม่ใช่เพียงนิทานปรัมปราที่เล่าขานกันในยามค่ำคืน แต่มันคือความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้ผืนดิน เป็นคมมีดที่กรีดแทงจิตใจ เป็นเงาที่ตามหลอกหลอนผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไม่รู้จบ เล่ากันว่า พิธีฝังรูปฝังรอยคือมนต์ดำชั้นสูง เป็นไสยศาสตร์ที่เก่าแก่และทรงอำนาจที่สุดอย่างหนึ่ง มีจุดประสงค์เพื่อควบคุม บังคับ หรือแม้กระทั่งทำลายชีวิตของศัตรู หรือใครก็ตามที่ขวางทาง โดยการใช้รูปที่ปั้นขึ้นจากดินเหนียว หรือวัตถุใด ๆ ที่เป็นตัวแทนของบุคคลเป้าหมาย อาจเป็นผ้าที่เคยสวมใส่ เส้นผม เล็บ หรือแม้กระทั่งดินจากรอยเท้าของผู้ที่ต้องการจะทำร้าย และรอยคือการใช้ของมีคมหรือเข็ม แทงลงไปบนรูปนั้น พลางร่ายมนต์คาถาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น ให้วิญญาณชั่วร้ายหรือคุณไสยนั้นซึมซับเข้าไปในรูป และส่งผลกระทบต่อเจ้าของร่างที่แท้จริง หมู่บ้านแห่งนั้นมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมอผีเฒ่า นามว่าอ้ายคง ร่างกายซูบผอม ดวงตาลึกโบ เป็นประกายวาววับ ราวกับแสงจันทร์ที่ส่องผ่านรอยร้าวของสุสานเก่า ผมขาวโพลนยาวประบ่า ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย แห่งกาลเวลาและประสบการณ์ที่ยากจะหยั่งถึง อ้ายคงไม่เคยมีใครเห็นเขาหัวเราะ ไม่เคยเห็นเขายิ้ม มีเพียงรอยยิ้มมุมปากที่แฝงไปด้วยความหมายชวนขนลุก ยามเมื่อเขาร่ายมนต์ อ้ายคงอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวในกระท่อมกลางป่าลึก ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งด้านสาขา จนแสงแดดยามเช้ามิอาจส่องถึง ราวกับเป็นปราการที่กั้นโลกภายนอกกับโลกแห่งมนต์ดำของเขา วันหนึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อนางบัว หญิงสาวงดงามที่สุดในหมู่บ้าน ดวงตาเธอใสซื่อ ราวกับลำธารใส ทว่าหัวใจเธอแสนซับซ้อน นางบัวตกหลุมรักไอ้ขวัญ ชายหนุ่มรูปงามจากต่างถิ่น ผู้มีอาชีพค้าขายและมักแวะเวียนมาที่หมู่บ้านอยู่บ่อยครั้ง ความรักของทั้งคู่เบ่งบานท่ามกลางสายตาอิจฉาริษยาของไอ้เคน ชายหนุ่มร่างใหญ่ ใจคอโหดเหี้ยมประจำหมู่บ้าน ผู้หลงใหลในตัวนางบัวมาเนิ่นนาน แต่ไม่เคยได้รับความเหลียวแล ไอ้เคนคลุ้มคลั่งด้วยความแค้น เขาไม่อาจทนเห็นความสุขของคนทั้งสองได้ แรงอาฆาตกัดกินจิตใจจนเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ไอ้เคนเดินทางบุกป่าฝ่าดงไปหากระท่อมของอ้ายคงยามรัตริการ แสงจันทร์สาดส่องลงมาต้องเงาไม้ที่บิดเบี้ยว ราวกับแขนขาของปีศาจร้าย ไอ้เคนเล่าเรื่องความแค้นทั้งหมดให้อ้ายคงฟัง อ้ายคงรับฟังอย่างเงียบงัน ดวงตาลึกโบของเขาสะท้อนภาพความมืดมิดภายในจิตใจของไอ้เคน เจ้าต้องการอะไรจากข้า เสียงแหบพร่าของอ้ายคงดังขึ้น ราวกับใบไม้แห้งที่ถูกลมพัดพา ข้าต้องการให้ไอ้ขวัญมันหายไปจากชีวิตของนางบัว หายไปอย่างทรมานที่สุด ไอ้เคนตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่น อ้ายคงยิ้มมุมปาก เผยให้เห็นฟันที่เหลืองกร้านและไม่ครบซี่ ง่ายนัก แต่เจ้าต้องแลกด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุด ไอ้เคนยินยอมทุกสิ่งขอเพียงให้ความแค้นของเขาสมหวัง หมอผีอ้ายคงเริ่มต้นประกอบพิธีอย่างพิถีพิถัน ทุกขั้นตอนเปี่ยมด้วยพลังงานลึกลับที่ชวนให้ขนลุก หนึ่ง. การเตรียมวัตถุอาถรรพ์และรูปตัวแทน ดินเหนียวจากป่าช้า อ้ายคงให้ไอ้เคนไปขุดดินเหนียวจากป่าช้าเก่าแก่ของหมู่บ้าน เชื่อกันว่าดินจากสถานที่แห่งนี้มีพลังงานของวิญญาณและความตายแฝงอยู่ เหมาะสำหรับการสร้างรูปปั้นตัวแทน เชื้อของเหยื่อ ไอ้เคนนำเส้นผมของไอ้ขวัญที่แอบขโมยมาได้ และผ้าที่ไอ้ขวัญเคยสวมใส่มามอบให้อ้ายคง นำสิ่งเหล่านี้มาผสมลงไปในดินเหนียว เพื่อปั้นเป็นรูปปั้นชาย รูปร่างคล้ายไอ้ขวัญอย่างน่าประหลาด เชื้อของนางบัว ไอ้เคนยังมอบเส้นผมของนางบัว และผ้าผ่อนของนางบัว ให้อ้ายคงนำไปผสมในดินเหนียว เพื่อปั้นเป็นรูปปั้นหญิง รูปร่างคล้ายนางบัวอย่างน่าขนลุก รูปปั้นทั้งสองจะถูกผูกมัดให้เชื่อมโยงกันในภายหลัง เพื่อแสดงถึงการพรากจาก การประกอบพิธี การเรียกขานและสาปแช่ง ไอ้เคนยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวและตื่นเต้นไปพร้อมกัน แสงเทียนสีแดงฉานส่องสว่างวูบวาบ เผยให้เห็นเงาของอ้ายคงที่เต้นระบำอย่างน่าขนลุกบนผนังกระท่อม การตั้งแท่นบูชาและเรียกวิญญาณ อ้ายคงเริ่มจุดธูปดำและร่ายมนต์อัญเชิญครูบาอาจารย์และพลังงานฝ่ายต่ำ เสียงมนต์แหบโหยและน่าสะพรึงกลัว กังวานไปทั่วป่า ราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณจากนรกที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ลมกระโชกแรงพัดพาใบไม้แห้งให้ปลิวว่อน การปั้นและปลุกเสกรูปปั้น อ้ายคงวางรูปปั้นดินเหนียวทั้งสอง รูปไอ้ขวัญและรูปนางบัว ลงบนผ้าขาวที่ปูอยู่บนพื้นดิน เขาเริ่มร่ายมนต์ปลุกธาตุ เสียงบริกรรมคาถาดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาของอ้ายคงลุกวาวผิดธรรมชาติ ราวกับกำลังสื่อสารกับบางสิ่งที่มองไม่เห็น แรงสั่นสะเทือนบางอย่างเริ่มแผ่ออกมาจากรูปปั้น การฝังรอย การแทงเข็มอาคม นี่คือจุดสูงสุดของพิธี อ้ายคมกำเข็มอาคมในมือที่สั่นเทาเล็กน้อย จากนั้นเขาก็จิ้มเข็มลงไปที่รูปปั้นชาย ไอ้ขวัญในตำแหน่งต่างๆ พร้อมกับร่ายมนต์ด้วยเสียงที่ทรงอำนาจและเต็มไปด้วยความแค้น แทงที่หัวใจ จิตเอ๋ย จงเจ็บปวด กายเอ๋ย จงทรมาน ด้วยคมเข็มนี้จงสลาย แทงที่ดวงตา แสงเอ๋ย จงมืดบอด ความจริงเอ๋ย จงถูกบดบัง ด้วยเข็มนี้จงไร้ซึ่งปัญญา แทงตามข้อต่อและแขนขา แรงเอ๋ย จงอ่อนล้า กายเอ๋ย จงไร้เรี่ยวแรง ด้วยคมเข็มนี้จงเดินไม่ได้ จงคลานไป เข็มแล้วเข็มเล่าถูกแทงลงไปบนรูปปั้น พร้อมกับมนต์คาขาที่ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ร่างของอ้ายคงดูราวกับถูกบางสิ่งเข้าสิง แสงจันทร์ส่องต้องเงาของเขาที่ดูยืดยาวและบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ การผูกมัดและสาปแช่งความสัมพันธ์ ทันทีที่เข็มเล่มสุดท้ายถูกแทงลงไป รูปปั้นชายนั้นก็มีรอยร้าวปรากฏขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่าความเจ็บปวดได้ถูกส่งผ่านไปยังร่างที่แท้จริง อ้ายคงหยิบรูปปั้นหญิงขึ้นมา แล้วนำเชือกสีดำสนิทที่ผ่านการปลุกเสกมา พันรอบตัวรูปปั้นทั้งสองให้ติดกันอย่างแน่นหนา พลางร่ายมนต์บทสุดท้ายที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการผูกมัดและพรากจาก สองจิตจากพราก สองกายจากร้าง รักเอ๋ยจงเหี่ยวเฉา ด้วยมนต์นี้จงเป็นไป การฝังรูปอาถรรพ์ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น อ้ายคงสั่งให้ไอ้เคนนำรูปปั้นที่ลงอาคมแล้วไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ตายแล้วที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของนางบัว และกำชับห้ามมิให้ใครเห็น ห้ามมิให้ใครขุดขึ้นมาเด็ดขาด ไอ้เคนทำตามอย่างไม่ลังเล ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความชั่วร้ายและความหวังในชัยชนะอันมืดมิด ไม่กี่วันต่อมา เรื่องร้ายก็เริ่มเกิดขึ้นกับไอ้ขวัญ เขาเริ่มมีอาการแปลกประหลาด ไม่มีไข้แต่ซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ดวงตาที่เคยเป็นประกายกลับหม่นหมองคล้ายคนไร้วิญญาณ เขามักจะฝันร้าย ฝันเห็นงู เลื้อยพันร่าง งูที่ตัวมันเป็นรอยร้าว แล้วรู้สึกเหมือนมีเข็มเล็กๆ ทิ่มแทงตามร่างกายอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็กรีดร้องออกมากลางดึกด้วยความเจ็บปวดที่มองไม่เห็น แพทย์พื้นบ้านที่มาตรวจอาการก็หาสาเหตุไม่พบ บอกได้เพียงว่าเหมือนมีบางอย่างกำลังกัดกินชีวิตของเขา ในขณะเดียวกัน นางบัวก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เธอเหม่อลอยไม่มีสมาธิทำอะไรผิดพลาดบ่อยครั้ง จิตใจว้าวุ่นเหมือนคนอกหัก ทั้งๆที่ไอ้ขวัญยังคงอยู่ แต่ความผูกพันของทั้งคู่กลับค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆ ราวกับมีม่านหมอกกั้นกลางระหว่างพวกเขา คำพูดที่เคยอ่อนหวานกลายเป็นความห่างเหิน ความรักที่เคยเบ่งบานกลับเหี่ยวเฉาลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ไอ้ขวัญพยายามจะเข้าใกล้นางบัว แต่ทุกครั้งที่เขาแตะต้องตัวเธอ นางบัวจะรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน สร้างความรังเกียจอย่างประหลาด นางบัวเองก็สับสนในความรู้สึกของตนเอง เธออย่างรักไอ้ขวัญ แต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังผลักไสเขาออกไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลวร้ายลงเรื่อยๆ จนในที่สุด ไอ้ขวัญก็ทนความทรมานทางร่างกายและจิตใจไม่ไหว เขาจากหมู่บ้านไปอย่างเงียบๆ โดยไม่ร่ำลาใคร ทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดและความสับสนให้นางบัว นางบัวตรอมใจร้องไห้ทุกวัน เธอไม่เข้าใจว่าทำไมความรักของเธอจึงจบลงเช่นนี้ เธอไม่รู้เลยว่ามันคือผลจากมนต์ดำที่ถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ตายซาก ส่วนไอ้เคนเขาได้สิ่งที่ต้องการ แต่ความสุขของเขามันช่างสั้นนัก ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ร่างกายเริ่มอ่อนแรงเหมือนไอ้ขวัญ เขาเริ่มฝันร้ายเช่นกัน ฝันเห็นเงาดำทะมึนตามหลอกหลอน และรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจอยู่บ่อยครั้ง ทุกคืนที่ผ่านไป ความทรมานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขารู้ดีว่านี่คือผลกรรมจากสิ่งที่เขาทำ และมันกำลังย้อนกลับมาเล่นงานเขาเอง อายคงไม่ได้บอกเขาว่า การฝังรูปฝังรอยนั้น แม้จะทำร้ายผู้อื่นได้ แต่มันก็เหมือนคมมีดที่ไม่มีด้ามจับ ผู้ใช้ย่อมโดนบาดเจ็บเช่นกัน ยิ่งมนต์ดำรุนแรงเท่าไหร่ ผลกระทบก็ยิ่งรุนแรงเท่านั้น ไอ้เคนตัดสินใจไปหาไอ้คงอีกครั้ง ด้วยร่างกายที่ผ่ายผอม ใบหน้าที่ซีดเซียว ไอ้คงมองเขาด้วยรอยยิ้มมุมปากที่แสนน่ากลัว เจ้ามาทำไม ไม่ใช่ว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วหรือ ไอเคนคุกเขาอ้อนวอน ขอให้อ้ายคงช่วยถอนมนต์นี้ออกไป แต่อ้ายคงส่ายหน้า มนต์นี้ไม่มีวันถอนได้ มันฝังลึกอยู่ในดิน ผูกมัดด้วยวิญญาณแห่งความแค้น ตราบใดที่รูปนั้นยังอยู่ใต้ผืนดิน เจ้าก็จะยังคงทรมานไปชั่วชีวิต คำพูดของอ้ายคงเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ ไอ้เคนหมดหนทาง เขากลับไปที่บ้านด้วยความสิ้นหวัง คืนนั้น ชาวบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องอันโหยหวน ดังออกมาจากบ้านของไอ้เคน มันเป็นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความบ้าคลั่ง เสียงนั้นดังอยู่นานหลายชั่วโมง ก่อนจะเงียบไปในที่สุด รุ่งเช้าเมื่อชาวบ้านเข้าไปดู ก็พบร่างของไอ้เคนนอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้น ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว ดวงตาเบิกโพลงราวกับเห็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านตกใจ คือตามร่างกายของเขามีรอยช้ำและรอยแดงคล้ายถูกเข็มทิ่มแทงเต็มไปหมด ราวกับมีใครมองไม่เห็นกำลังทรมานเขาอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าเขาถูกฝังรูปฝังรอยด้วยตัวเอง นับตั้งแต่นั้นมาใต้ต้นไม้ตายซากต้นนั้น ชาวบ้านก็มักได้ยินเสียงลมพัดหวิววิวคล้ายเสียงกระซิบคร่ำครวญ บางครั้งก็เห็นเงาตะคุ่มคุ่มปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน เรื่องราวของไอ้ขวัญ นางบัว และไอ้เคน กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปาก เป็นคำเตือนถึงพลังอันชั่วร้ายของฝังรูปฝังรอย และผลกรรมที่ตามมา ไม่ใช่แค่รูปปั้นดินเหนียวที่ถูกฝังลงไปใต้ดิน แต่เป็นความแค้นที่ฝังลึกในจิตใจ คำสาปที่ไม่มีวันคลาย ตราบใดที่รูปนั้นยังคงอยู่ใต้ผืนดิน ความเจ็บปวดก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆ ต้นไม้แห่งความตายนั้นไปชั่วนิรันดร์ และบางครั้งในคืนเดือนแรมที่มืดมิดที่สุด หากใครลองเดินผ่านต้นไม้ตายซากต้นนั้น อาจจะได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบาจากใต้ผืนดิน เสียงของดวงวิญญาณที่ยังคงถูกพันธนาการด้วยมนต์ดำ เสียงของความแค้นที่ไม่มีวันดับ เสียงของตำนานที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้านแห่งนั้นตลอดไป